Let me hear you say hey, hey, hey. All right. Now let me hear you say hey, hey, hey.
อ่าสวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ ตู้เย็นนะครับ เตือนพวกเราไว้นิดนึงนะครับว่าสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังอ่านหนังสือเนี่ยสมาธิเสียมากๆเลย เวลาที่เราอ่านแล้วชอบมาที่ตู้เย็นแล้วก็มาเปิดหาของกินนะครับ บางทีเนี่ยแทบจะเป็นโรคจิตเลยนะครับ พอไม่มีอะไรกินเนี่ยของจะขึ้น แล้วก็ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยน้องก็ต้องฝืนนะครับนะนั่งอยู่บนโต๊ะอ่านหนังสือให้ได้นานที่สุด ฝึกเสียตั้งแต่ตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้ว ไม่ได้แปลว่าน้องจะไม่ได้คณะดีๆนะครับ ถ้าน้องยังสู้อยู่ อ่ะเราไปทำข้อสอบแพทล่าสุดกันเลยดีกว่าครับ มาน้องๆมาดูข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบแพทล่าสุดของเราเหมือนกัน อีกข้อหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องที่พี่บอกประจำเลยนะครับว่ายังไงน้องก็หนีไม่พ้นกฎที่เรียกว่ากฎของพลังงานนั่นเองนะครับอ่าซึ่งกฎของพลังงานในข้อนี้เนี่ยมันจะเอามาใช้เป็นโจทย์แบบติดสปริง ข้อนี้น้องหลายคนนะครับมาปรึกษาพี่แล้วทำกันไม่ได้ เพราะมองภาพไม่ออกเหมือนเดิมนะครับนะเพราะนั้นจุดสำคัญนะครับของข้อสอบแพทคือน้องต้องมองภาพให้ออกอ่าเราลองมาดูกันเลยนะครับ มวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมติดอยู่ที่บริเวณปลายสปริงนะครับ ในโจทย์บอกแบบนี้นะเพราะนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมติดอยู่ที่ปลายสปริง ถ้าให้ดีกด pause นั่งทำเองก่อนนะครับอ่าหลังจากนั้นนะมันมีค่านี้สปริงนะครับ คือค่า K เป็นเท่าไหร่ เป็น หนึ่งร้อย นิวตันต่อเมตร วางไว้บนพื้นที่ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ ไร้แรงเสียดทาน แปลว่าในระหว่างที่มันเคลื่อนที่บนพื้นราบเนี้ย มันจะไม่มีงานเกี่ยวกับแรงเสียดทานนะครับ แต่โจทย์ข้อนี้เขาดันบอกว่ามันมีการไปออกแรงครับ คือออกแรง ห้าสิบ นิวตันเนี่ย แล้วไปดึงให้วัตถุก้อนนี้ กระชาก ใช้คำนี้นะน้อง กระชากไปทางขวาก่อน เห็นปะ กระชากไปทางขวาก่อน เป็นระยะ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร แล้วทำไมครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าในเมื่อเราออกแรงกระชากไปแล้ว แปลว่ามวลมันทำไม มวลมันยังมีความเร็วสะสมอยู่ มันก็เลยสามารถที่จะวิ่งมาตรงนี้แล้ว วิ่งต่อไปอีกได้นะครับ เมื่อมันไปถึงจุดที่ไกลที่สุดนะครับ เขาอยากจะรู้ว่ามันมีระยะที่เคลื่อนที่ต่อเนื่องจากจุดที่เราดึงไปแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง เซน ออกไปถึงระยะตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ โอเคป่ะ อ่า เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าน้องมองให้ดู มองให้ดีนะครับ มันเป็นการดูหรือวิเคราะห์งานพลังงานจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าในข้อนี้ถ้ามองดีๆก็คือจุดปลายตัวเนี้ยคือจุดที่มันไปได้ไกลสุด คำว่าไปได้ไกลสุดก็แปลว่ามันจะดึงอืสไปสุดแล้วความเร็วปลายเป็น ศูนย์ถูกไหมแล้วในเมื่อความเร็วปลายเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจะมีแค่พลังงานอย่างเดียวคือพลังงานอะไรครับพลังงานที่เกิดจากระยะยืดจากตำแหน่งสมดุลถ้าตำแหน่งสมดุลคือตำแหน่งนี้ถูกไหมแล้วมันยืดออกไปได้ไกลที่สุดเพราะนั้นตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่สองคือ เอ็กซ์ สอง ในขณะที่ตำแหน่งที่หนึ่งคือ x เท่ากับศูนย์หรือยังไม่ยืดไม่หดและในตอนแรกอยู่นิ่งๆก็แปลว่าไม่มีพลังงานจลน์จากอัตราเร็วด้วยโอเคป่ะเพราะนั้นเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้ก็คือพิจารณาจากหนึ่งไปสองได้เลยนะครับนะหนึ่งคือตำแหน่งเริ่มต้นสองคือตำแหน่งไกลสุดและในระหว่างทางเราใส่งานสีน้ำเงินจาก เอฟ เอส ลงไป นะในระหว่างการทำงานนี่เองเพราะนั้นพลังงานรวมในตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราบวกงานในระหว่างทางก็จะเท่ากับพลังงานรวมในตำแหน่งที่สองได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้น้องดูดีๆนะครับว่าตำแหน่งที่หนึ่งมีพลังงานอะไรไหม ระยะยืดก็ไม่มีความเร็วก็ไม่มีเพราะฉะนั้นพลังงานตำแหน่งที่หนึ่งไม่มีนะครับเป็นศูนย์แต่ในระหว่างทางเกิดแรง เอฟ เอส ก่อให้เกิด ดับเบิลยู หรืองานในระหว่างทางนะครับแล้วสุดท้ายคือตำแหน่งปลายสุดไม่มีความเร็วมีแต่ระยะยืดสปริงดังนั้นณตำแหน่งสุดท้ายจึงมีแค่พลังงานศักย์สปริงนะครับเราจึงสามารถตั้งสมการออกมาเป็นแบบนี้ได้ ตำแหน่งแรกไม่มีพลังงานในระหว่างทางเกิดงานคือ เอฟ เอส ก็เอาห้าสิบนิวตันคูณด้วยระยะ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรย้ำนะครับต้องใช้หน่วยเมตรได้เลยแล้วตำแหน่งสุดท้ายเกิดระยะยืดของสปริงจึงมีพลังงานศักย์สปริงเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง อ่าพอเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราคำนวณได้จากตรงนี้ก็คือเราสามารถหา เอ็กซ์ สอง ได้โดยการใส่ค่านิสปริงนะครับหรือค่าหนึ่งร้อยนิวตันตรงนี้เนี่ยลงไปในอะไร ลงไปในค่า K ตรงนี้นั่นเองโอเคป่ะเพราะนั้นเราสามารถคำนวณหา x ออกมาได้ นะโดยประมาณนะครับ ศูนย์จุดสามสอง เมตรแปลว่า ศูนย์จุดสามสอง เมตรคืออะไร คือระยะนี้นั่นเองถูกป่ะระยะที่มันยืดไปไกลสุดแต่อย่ารีบตอบนะบางคนเห็นแบบนี้ปุ๊บไปตอบสามสิบสองเซนติเมตรเจ๊งกระบงเลยนะครับเจ๊งกระบงเลยนะครับเพราะว่าเขาถามหาตรงนี้นะครับถามหาว่ามวลจะเคลื่อนที่ออกไปอีกจากที่ดึงไปแล้วสิบเซนติเมตรก็คือจากที่ดึงไปแล้วระยะเนี้ยจะยืดออกไปอีกเท่ากับเท่าไหร่ นะอย่าตกม้าตายนะครับตรงนี้จึงเป็นจุดที่โจทย์ถามเราก็เลยต้องเอา ศูนย์จุดสามสอง ทั้งหมดตรงนี้ไปลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมค่าที่ออกมานะครับมันก็เลยออกมาเป็น ศูนย์จุดสามสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือออกมาเป็น ศูนย์จุดสองสอง เมตรซึ่งเท่ากับ ยี่สิบสอง เซนติเมตรเป็นคำตอบได้เลยนะครับ โอเคนะอ่าถ้าเกิดว่าน้องดูแล้วรู้สึกยังไม่แม่นยำนักเนี่ยพยายามถอยกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าข้อสอบแพทมีการเปลี่ยนแนวหรือเปล่าไม่ได้เปลี่ยนแนวเลยนะครับแต่ว่าจุดสังเกตนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตามเนี่ยหลอกหน่วยทุกอันและข้อสอบเนี่ยจะตั้งคำถามที่ต้องต้องทำให้เราเนี่ยคิดอีกชั้นหนึ่งตลอดเลยนะครับนะแล้วก็หัวใจในการคำนวณเกี่ยวกับฟิสิกส์ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องทำไมครับน้องอ่านโจทย์น้องต้อง นึกภาพให้ออกก่อน หลังจากนั้นดูสิ่งที่โจทย์ถาม โอเคป่ะ ดูว่าข้อนี้ใช้อะไรในการแก้ก็คือต้องใช้หัวใจในการแก้โจทย์คือกฎพลังงาน แล้วก็สุดท้ายนะครับ จุดตายที่พวกเราต้องระวังก็คือระวังเกี่ยวกับไอ้พวกระยะทั้งหลาย ถ้าคำนวณงานตรงนี้ต้องใช้เป็นหน่วยเมตร โอเคป่ะ เป็นหน่วยเมตรนะครับ แต่ว่าคำตอบสุดท้ายเขาต้องการคำตอบเป็นหน่วยเซนติเมตร แล้วจุดตายก็อยู่ในสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าอ่านคำถามไม่ละเอียด ข้อนี้ก็จะผิดได้ ฝากไว้นะครับน้องนะ เอาไปทบทวนกันสำหรับข้อสอบแพทล่าสุดนะสำหรับน้องที่ตอนนี้ยังไม่ได้คณะอะไรอยู่ในมือเนี่ย ฝากไว้นะครับว่าถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้ดีนะ นะต้องสู้นะครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายไม่ได้แปลว่าได้ของไม่ดีนะน้อง น้องอาจจะแซงโค้งสุดท้ายไปได้คณะดีๆก็ได้ ถ้าตอนนี้น้องสู้ในขณะที่เพื่อนไม่สู้นะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ
All right. Now let me hear you say, hey, hey, ho. I hate it when a guy doesn't get the door, even though I told him yesterday and the day before.